มื้อนี้ป้าวันสิพามาเฮ็ดนึ่งปลาจ้ะ นึ่งปลากินครับกับข้าว ข้าวเช้าจ้ะ ปลาตัวใหญ่มาก เขาเอิ้นว่าปลากา อันนี้ปลาพรมนะจ๊ะ คนทางนี้เอิ้น ป้าวันหมักแล้ว หมักแล้วก็ อันนี้เครื่องป้าวันจ้ะ สิมีหอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกเฮา ตะไคร้เฮา แล้วก็ผักชีลาว แล้วก็ผักใบแมงลักเฮาค่ะ ผักนางตู่เฮานั่นเอง บัดนี้ป้าวันก็สิหมักจ้ะ สิใส่เครื่องไหม ขอโทษ ที่เครื่องที่ป้าวันตำสิมีตะไคร้ กระเทียม หัวหอม ป้าวันสิปรุงเรียบร้อย เครื่องเลย ใส่เกลือ ใส่ชูรส ใส่ของนัวลงไปจ้ะ นี่แหละ สูตรป้าวันได้นี่ ปลานี่ป้าวันหมักเรียบร้อย หมักไว้คืนหนึ่งเลยจ้ะ บัดนี้ก็สิมาใส่ผักชีลาวเฮาจ้ะ เป็นตาจางจักหน่อยอยู่ นึ่งปลานี่สิหอมพี่น้องเอ้ย สิหอมน่ากินขนาด หอมแซ่บมากเลย อันนี้เอาผักอีตู่ นัวทางในก็นัวพอแฮงเลยล่ะ เพราะว่าป้าวันหมักเรียบร้อย เพียงแต่เฮาเอาเครื่องเทศใส่ให้มันหอม เนื้อปลาเฮานี่สิหอม สิหอม จ้ำกินกับข้าวเหนียวนี่ ห่วย พี่น้องเอ้ย อย่าบอกไผเลย มันหอมมันนัวนี่แหละ เพราะว่าปลาเฮาได้หมักไว้เลย ไป บัดนี้ไปนึ่งกันเลยจ้ะ สิทำการนึ่งจ้ะ ภาพสั่นก็ขออภัยเด้อค่ะ เพราะว่ามือเดียวจ้ะ ปิดฝาไว้ อีกจัก 15 นาทีจั่งมาเบิ่งกันค่ะ หอมโชยออกมาเลยค่ะ นึ่งปลาเฮาก็เป็นที่สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปกินกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเฮาทั่วโลกค่ะ เพื่อนๆทางยูทูบเฮา ทั้งผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่จ้ะ มาเด้อ มากินข้าวนำป้าวันเด้อ ป้าวันมีเมนูนำเสนอมื้อนี้ นึ่งปลาจ้ะ นึ่งหางปลาตัวใหญ่ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ทั้งหอมทั้งแซ่บ พอดีเลย ความเค็มความแจ่ว แล้วก็ข้าวโพดต้ม หอมหวานมากเลยอันนี้ ปิดออกมาจากต้นเลย ป้าวันก็ไปซื้อเอา หน่อไม้เฮา หน่อไม้ต้มเฮา โอ้ ข้าวก็ฮ้อนมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า เบิ่ง เข้าท่าคัก คักพี่น้องเอ้ย นัวคักขนาด โอ้ แซ่บหลาย หน่อไม้ต้มเฮา หวาน อันนี้ก็ ข้าวก็ฮ้อนๆ กินข้าวสวยพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้า แซ่บปะวะ เนาะ ฮ้อน คักเลย เนื้อมัน หมักข้ามคืน เวลาเฮาสินึ่งนะ เนื้อปลาเฮาสินัว นัวได้ใจขนาด เฮาจั่งมาตำเครื่องหอมใส่ ป้าวันเนี่ยนึ่งปลาเทื่อใดต้องมีผักชีลาว ผักชีลาว ตำหัวหอมหัวกระเทียม คัก บัดนี้ ใบมะกรูด ตะไคร้ คัก คักหลาย ย่างยังสิกินเบิดกินผู้เดียวคือเก่ามื้อนี้กะ นี่แจ่วป้าวัน บ่เผ็ด ผักบอง ความนัว นัวต้ม <coughs> อาบน้ำนี่ต้มมาไว้เป็นหม้อ เอาไว้ต้ม ต้มไว้ ยังถือกระซับปลาร้าไว้ กินกับหน่อไม้ต้ม คักพี่น้องเอ้ย ป้าวันก็ดีใจหลายเด้ ทุกมื้อนี่ ว่าป้าวันได้เห็นพี่น้องเฮาทั่วโลก การเป็นอยู่พี่น้องเฮาอยู่ทางเมืองนอก เมืองนา ชีวิตเพิ่นดีหลายเนาะ เมืองนอกเพิ่นได้ผัวฝรั่ง ได้แฟนฝรั่ง โอ้ย ชีวิตเพิ่นเพอร์เฟกต์ โอ้ย อยากให้มากินนำเด้ ปลาท่อนใหญ่ๆ ยังสิเบิด ถ้าป้าวันกินเทื่อเดียวป้าวันก็เบื่อเด้ โอ้ คัก ข้าวโพดหวานอันนี้ แม่นข้าวโพดข้าวเหนียว โอ้ ป้าวันไปตลาดเมื่อวานนี่ คันรถหนึ่งเขาเอาลงมันเป็นสินค้าส่งออกอยู่ค่ะ เขาหักมาใหม่ๆ ของใหม่เลย ป้าวันก็ลองซื้อเอา โล 12 บาทพี่น้อง ป้าวันซื้อ 2 โล โอ้ย คักแท้ปะ หวานมัน ป้าวันก็มาแกะนึ่งบาดนี้ แกะคักๆ แล้วก็มานึ่ง โอ้ย หอม ของสดเนาะ แม่นความเขาเว้าอีหลี เอาว่าของเพิ่งเอามาใหม่ๆ หักจากต้นเลย คักเลยว่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ป้าวันอยู่อำเภอเมือง ไผมาทางนี้ก็แวะเล่นนำป้าวันก็ได้ กินข้าวนำป้าวัน ป้าวันสิเฮ็ดให้กิน ให้กิน คันบ่รังเกียจนะ ก็กินไปจั่งซี้ล่ะ บ้าน อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็บ่ได้กินเด้ บ้านป้าวันบ่มี อยากกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอยาก แซ่บ ปลาอันนึ่งนัว มันตัวใหญ่คักเลย ตัวห้าวเห็นแป้นนี่ ตัวมันมน คัก กับข้าวบ่มีขายบัดนี้ อันหยังก็บ่มี ไปซื้อเอาในเมือง ป้าวันเลยค่ะ แม่นบ่เฮ็ดกับ บ่กิน บ่เฮ็ดกับข้าวกินก็บ่ได้กิน บ่ซื้อของสดมากินเนาะ ไปซื้อของสดตลาด โอ้ คักๆ พี่น้องเอ้ย ป้าวันคักหลายมื้อนี้ ขอโทษด้วยจ้ะ มันเย็บแป๊บนึง สิละคนเฒ่านะ เบิ่งจอบ่เห็น ข้าวโพดเฮา ป้าวันก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามป้าวัน ทั้งใหม่ทั้งเก่าจ้ะ ขอให้เพิ่นประสบความสำเร็จสู่คู่สู่คน ให้สุขกายสุขใจ มีแต่ความสุขความเจริญ จ้า ขอบคุณค่ะ